เพราะผมจะเน้นให้ทุกคนเข้าใจอยู่รอดในตลาดเทรดได้เองเป็นหลักนะครับ เทรดได้เองเป็นหลักเนาะเราคงไม่อยากตามซิกใครคนใดคนหนึ่งไปตลอดชีวิตในการเป็นเทรดเดอร์ถูกไหม ฉะนั้น เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าใจกราฟด้วยตัวเองแล้วเทรดได้ด้วยตัวเอง อันนี้เป็น mindset หลักเลยที่ผมพยายามทำให้นักเรียนนะครับ เริ่มแรกหัวข้อนี้มันเป็น mindset ที่ ผมตั้งใจอยากให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ มันจะมีคำถามในหัวว่า เฮ้ยเรียนมาเยอะมาก เรียนเทรดมาเยอะมากครับทุกคน เสร็จแล้ว ทำไมเรายังไม่เข้าใจหรือเรายังใช้มันไม่เป็น บางคนเรียน EMA เรียน Sto เรียน RSI เรียนโครงสร้างราคา SMC ICT RTM เรียน Elliott Wave เรียน Fibo เรียน Demand Supply อันมีอะไรอีกอะ เรียนแบบโหสารพัดจะเรียนอะ Pattern Falling Wedge Head and Shoulder QML อะไรพวกเนี้ยอ่ะผมคงไล่ไม่หมด Indicator อีกเป็น 10 10 เป็นร้อยร้อยตัวเผลอๆจริงๆใน Trading View มีเป็นพันๆตัว อย่างเงี้ยแต่ตัวเองยังเทรดไม่ได้ยังไม่เข้าใจ เรื่องพวกเนี้ยนะครับ อย่างแรกคือ mindset หนึ่งก็คือเราเรียนให้เยอะไม่ผิด เราเรียนให้รู้ให้เยอะรู้รอบด้านไม่ผิด แต่เราเลือกที่จะเอามาใช้แบบ ให้มันเป็น setup ตัวเอง อันเนี้ยทุกคนควรจะทำให้ได้ ก็คือสร้าง setup ของตัวเองขึ้นมานะครับ แล้ว setup พวกนี้มันจะมาจากไหน มันจะมาจากการที่เราเข้าใจในสิ่งที่เราไปเรียน บางทีเราไปเรียนแล้วเราไม่เข้าใจอะอย่างยกตัวอย่างเช่น ผมไปเรียน wave มา ผมยังนับ wave ไม่ถูกเลยอะไร A B C ยก X ซิกแซกอะไรไม่รู้ไม่ถูกต้องทำไม่เป็น ฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องมาทบทวนก็คือผมก็ต้องมานั่งหา ว่า wave มานับกันยังไง1 2 3 4 5ย่อลง อะไรพวกนี้คือต้องมาหาอย่างเช่น หรืออันนี้ก็ได้อะ pattern head and shoulder ทุกคนรู้จัก head and shoulder ใช่ไหม head and shoulder นี่ไหล่ขวาขึ้นไป ที่หัวแล้วก็ลงมา ที่คอแล้วก็ขึ้นไปเป็นเอ้ยไหล่ซ้ายขึ้นหัวแล้วก็มาไหล่ขวา แบบนี้เป็น head and shoulder เกิด pattern head and shoulder แล้วจะเทรดยังไง head and shoulder ก็คืออ่ะไหลลงมาปุ๊บขึ้นไปที่บริเวณ neckline แล้วก็ sell ลงมาแบบนี้อ่ะอย่างเงี้ยเป็น pattern head and shoulder เห็นไหมครับ เราก็มาดูว่า pattern ที่เราเรียนมาเนี่ยอ่ะถ้าเป็น head and shoulder ภาพนี้ปุ๊บจุดที่เราจะต้องเข้า sell คือ มีจุด neckline ตรงนี้ หรือที่เรียกว่าเป็นบริเวณฐาน base ของ head and shoulder แล้วก็ถ้าเบรกลงไปกลับขึ้นมาเราก็จะ sell แบบนี้อันนี้เป็นภาพของ mindset นะครับ ปึ๊บ เบรกลงไปเสร็จสิ่งที่เราต้องรอก็คือรอกราฟขึ้นมา test แล้วเราก็เข้า sell ตรงนี้ เราก็เข้า sell เราเข้า sell อ่ะผมเอาลองเอา position sell วางอ่ะแบบนี้ ลงไป TP อาจจะไป TP ที่แนวรับตรงนี้ก่อนเบื้องต้นอะไรแบบนี้ SL อยู่ประมาณนี้นี่คือการหา pattern Head and Shoulder สมมุติว่าไปเรียน Head and Shoulder มาแล้ว ไม่ว่าจะเรียนอะไรมาก็ตามนะ ลองดูนะ ทฤษฎีนี้เป็นแนวความคิดที่ช่วยให้คุณอ่ะสามารถสร้าง setup ของตัวเองได้และเข้าใจผมไปเรียน Head and Shoulder มามันต้องเข้าออกแบบนี้ใช่ไหม ฉะนั้นผมก็มาย้อนกราฟดูเลยครับ ตอนแรกถ้าใครยังไม่ได้แบบใช้ Trading View แบบเสียเงินอย่างเงี้ย ใช้ Trading View แบบเสียเงินนะครับ แบบตัด replay ใน time frame เล็กที่เล็กกว่า time frame 1 ชั่วโมงลงไปอ่ะ1นาที 5 นาทีนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องมาตัด <laughs> ก็อาจจะไม่ต้องมาตัดกราฟนะ วิธีการให้เอาแบบนี้เลย คุณรู้เห็น head and shoulder ใช่ไหม มันจะต้องเป็นไหล่ขวาไหล่ซ้ายขึ้นไปลงมาที่คอขึ้นไปทำหัวลงมาที่คอแล้วก็ขึ้นไปทำไหล่ขวา แล้วก็เบรกลงมาเข้าแบบนี้ จะเป็น invert ก็ได้เหมือนกันนะ จะเป็น invert invert ก็คือฝั่งตรงข้ามเป็นขา buy มีไหล่ซ้าย มีหัวขึ้นไปที่คอลงมาไหล่ขวาเบรกขึ้นแล้วลงมาที่บริเวณ neckline แล้ว buy ขึ้นไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือ invert เขาจะเรียก invert head and shoulder ตัวนี้เขาเรียก head and shoulder อ่ะถ้าเราไปเรียน pattern นี้มา เราไปเรียน pattern นี้มาเสร็จ เราต้องมาดูว่า ไม่ใช่ไปเรียนจบแล้วมารอเทรดเลยนะ วิธีการก็คือเราต้องไปย้อนกราฟดูครับว่า pattern พวกนี้มันเกิดขึ้นบ่อยไหม แล้วเวลามันเกิดลักษณะของแท่งเทียนลักษณะของกราฟ มันเป็นยังไง เกิดขึ้นบ่อยเกือบทุกวันหรือเปล่า หรือใน time frame ไหนเกิดบ่อยกว่ากันอ่ะวิธีแรกก็คือเราไม่ต้องไปตัดกราฟ replay ครับ หลักการก็คือเราก็ลองไปดูซิมีตรงไหนเป็น head and shoulder ได้ไหมอ่ะตรงนี้เป็นไหม ขึ้นมาไหล่ซ้าย ไหล่ซ้ายอ่ะลงมาขึ้นปุ๊บขวาเสร็จย่ออันนี้ทะลุนิดนึงอ่ะทะลุนิดนึงแต่ลงมาเซ็ตปุ๊บอ้าวคล้ายๆ head and shoulder เลยขึ้นมาที่ neckline แล้วลงนี่เห็นไหมอ่ะ neckline อยู่นี่ปุ๊บจุด sell จุด sell ขึ้นมาเห็นไหมเป๊ะเลยก็เปิด position ที่ sell ตรงนี้เห็นไหมครับ อันเนี้ยเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าอ๋อในกราฟจริงมันเกิดขึ้นนะ มันมีอยู่นะ อันนี้ time frame S1 นะครับ แต่มันเกิดขึ้นบ่อยไหมล่ะ มันเกิดขึ้นบ่อยไหมอ่ะมาดูชุดนี้สิมาดูชุดนี้ขึ้นมาไหล่ซ้าย ลงมาที่คอขึ้นเป็นทำหัวลงมาที่คอเสร็จ แล้วก็มา sideway ที่คอ สุดท้ายปุ๊บเบรกลงไปเบรกลงไปเสร็จกลับมาที่คอประมาณนี้แล้วเด้งกลับ แต่อันนี้ลงไม่ถึงอ้าวแต่มันก็ได้ sell อยู่นะ เห็นไหมมันก็ได้ sell อยู่นะ เราคุมปลายไส้ตรงนี้เลยนะครับ นี่ไงเราก็มาได้ sell ตรงนี้ อ้าว เห็นไหมนี่ แล้วก็ SL อยู่ด้านบน ไหมครับ อันนี้คือหลักการให้เรากลับไปย้อนกราฟดูว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหม อ่ะอันนี้ได้ไหม อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่ค่อยชัด เราก็ไปหาเลยมีตรงไหนเป็น head and shoulder บ้าง นะครับ มีตรงไหนเป็น head and shoulder บ้าง ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ เป็น invert ได้ไหม เป็น invert ได้ไหมซ้ายขวาขึ้นหัวลงไหล่ sideway ที่ไหล่ แล้วเบรกลงไป เบรกลงไปเสร็จรอกลับมา retest กลับมาเมื่อไหร่ เราก็วางไว้เลยจุด retest มีไหม โอ้โห ยาวเลย นะครับ ยาวเกินไปแบบนี้ไม่เอา แปลว่าอันนี้ไม่กลับมา test เป็น head and shoulder อยู่นะครับ อันนี้แหละ อันนี้แหละหลักการ ไม่ว่าเราจะไปเรียนทฤษฎีอะไรมา แนวรับแนวต้าน QM SMC อะไร ให้คุณกลับไปหา สิ่งที่คุณเรียนมาเนี่ย จากการย้อนกราฟไปเรื่อยๆ แล้วดูว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหม ถ้าอันไหนที่เกิดขึ้นบ่อย ให้สังเกตว่าเกิดขึ้นบ่อยใน time frame อะไร เกิดขึ้นบ่อยใน time frame อะไรแล้ว ระยะวิ่ง เราก็ควรจะเก็บสถิติ ระยะวิ่งอย่างเงี้ย แบบเกิด pattern จบใน time frame S1 ระยะวิ่งเขา เวลาเขาไปเนี่ย บ่อยๆ เท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยอยู่ประมาณ 4,000 จุด อันนี้อยู่ประมาณสักลงมาได้ถึงประมาณ 8,000 จุด เนี่ยครับ เราก็จะเห็นแล้วว่าสถิติสิ่งที่เราเรียนมาใน time frame นั้นเนี่ย มันเกิดขึ้นบ่อยไหม แล้วเวลามันเกิดขึ้นระยะวิ่งของมันประมาณเท่าไหร่ เราก็เก็บจดบันทึก ยิ่งทำบ่อยๆ ยิ่งทำเยอะไม่ว่าคุณจะไปเรียนทฤษฎีอะไรมาก็ตาม มันจะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถเข้าใจ trade setup นั้น เข้าใจเทคนิคนั้น เข้าใจว่าเฮ้ยอันนี้เราดูเป็นนะ เราทำเป็นนะ แล้วเราก็สามารถเวลามากราฟมันวิ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถคุ้นตาแล้วว่าหุยอันนี้เกิดเป็นภาพที่ฉันเคยเข้าเลยนี่ แล้วฉันจะ buy จะ sell ดีจะจุดไหน SL จะยอมเท่าไหร่ เราจะรู้ว่าสถิติแล้วเราจะทำยังไงต่อ เริ่มเห็นภาพไหมครับอ่ะอย่างอันนี้ invert อีกอันนึงละ invert อีกอันเนี่ยขึ้นมาปุ๊บทำไหล่ขวาทำหัวลงมา ทำไหล่ซ้าย โอ้ยผมพูดผิดไปเนี่ยลำไหล่ซ้ายแล้วก็มาทำไหล่ขวาปุ๊บเบรกลงไปเบรกลงไปขึ้นมา test ขึ้นอย่างนี้นี่ ตรงนี้เป็น neckline เห็นไหมอันนี้มารอ buy พอเบรกขึ้นไปรอลงมา retest แล้วก็ buy ขึ้นไปเป็นภาพนี้เห็นไหมครับ เราก็มาดูว่าเวลาเขาลงมา retest เนี่ย ใน time frame S1 เนี่ยเขาน่าจะทะลุไปประมาณกี่จุด อย่างนี้ SL ประมาณ 2-300 ก็รอดเห็นไหมแต่วิ่งขึ้นไปวิ่งแบบไป 3-4 พันจุดได้อยู่ เห็นไหมครับ อันนี้คือ mindset หนึ่งที่ ผมอยากให้ทุกคนอะทำ ผมอยากให้ทุกคนที่เรียน ไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรมาเทพแค่ไหน ทฤษฎีนั้นจะยากจะง่ายแค่ไหน แต่คุณควรจะไปย้อนกราฟดู อันนี้คือเบื้องต้นนะ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหมทฤษฎีนี้เกิดบ่อย ถ้าอันไหนที่เกิดไม่ค่อยบ่อย คุณอาจจะ ไม่ต้องใช้อันนั้นก็ได้นะครับสมมุติมีอะไรอีก สมมุติเป็น engulfing แล้วกัน engulfing คือภาพนี้นะครับ engulfing คือภาพนี้ แท่งเทียน แท่งเทียนอันนี้เป็นแท่งสีแดงแล้วกัน แท่งสีแดงอ่ะ อันนี้เป็นแท่งสีแดงปุ๊บ มีไส้ด้วยมีไส้ มีไส้ มีไส้ มีไส้นิดนึง แล้วคำว่า engulfing อ่ะก็คือแท่งขวากลืนกินแท่งซ้ายนะครับ แท่งขวากลืนกินแท่งซ้าย สีขึ้นอยู่กับคนที่ตั้ง แต่ default ปกติจะเป็นสีแดงก็คือกราฟลงสีเขียวกราฟขึ้นนะครับ สมมุติว่า engulfing เป็นภาพนี้ทั้งขึ้นและลงนะ ถ้าเป็นขาขึ้น engulfing แบบนี้เสร็จกราฟมักจะขึ้น ไม่ว่าจะขึ้นไปก็มักจะอยู่ในเทรนขาขึ้นต่อ engulfing แบบนี้นะครับ อาจจะมีย้อนลงมาในแท่งถัดไปก็ได้ แต่มักจะขึ้นต่อ ส่วน engulfing ขาลง อันนี้ขาขึ้นนะครับ engulfing ขาลง อันนี้เอาแบบง่ายๆเนาะ engulfing ขาลงเป็นแบบนี้ปึ๊บ อันนี้ปึ๊บ อยู่ฝั่งนี้อ่ะ อันนี้ engulfing ขาลง เวลาเกิดภาพนี้กราฟมักจะลงต่อนั่นเองนะครับอุ้ยกราฟมักจะลงต่อเห็นไหมครับ พอเรารู้จักแล้วว่า engulfing ในแบบนี้ใน time frame H1 เราก็ไปดูเลยว่าอุ๊ยมันเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่าอ่ะ engulfing เห็นไหม ชุดนี้ engulfing นะครับผมจะคุมให้ดูว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ตรงนี้มี engulfing เห็นไหมทุกคน แล้วหลังจากที่เกิด engulfing กราฟย่อลงมาจริงแต่ขึ้นต่อเห็นไหมครับ อันนี้ล่ะ อันนี้ engulfing ขาลงเห็นไหมครับ เกิด engulfing เสร็จกราฟย่อลงมาแล้วลงต่อเห็นไหม อันนี้ก็ engulfing ขาขึ้นเห็นไหมครับ กราฟไปซ้ายแล้วลงนิดนึงแล้วขึ้นต่อ กราฟไปทางขึ้นไปนิดนึงทางขวาแล้วลงนิดนึงแล้วขึ้นต่อเห็นไหมครับ เอาจริงๆแค่ engulfing นี่ก็เทรดได้แล้วเนี่ย <laughs> นี่จบ engulfing เสร็จกราฟลงนะครับ เนี่ยคุณก็ไปย้อนดูกราฟเลยว่าเฮ้ยมัน engulfing นี่นาแล้วมันก็ลงต่อเห็นไหมแล้วมันก็ลงต่อเห็นไหมครับโอ้แค่ทฤษฎี engulfing อ่ะที่ผมสอนใน EP 1อ่ะใน time frame H1 ด้วยนะ ต้อง time frame H1 นะครับ จะเห็นภาพง่าย เพราะว่าอะไร อันนี้ H1 เราเห็นแล้วว่าเวลาเกิด engulfing มันลงจริงใช่ไหม ทีนี้ เราก็ไปย้อนดูอันนี้ไม่ engulfing แต่ก็ขึ้นก็ได้ฮะอันนี้ engulfing นิดนึงเราก็ลงเห็นไหมครับ เราก็ไปดูเลยเฮ้ย H1 มันเกิดบ่อยนี่นะผมถึงเอา H1 บรรจุเข้าไปในหลักสูตรไง ว่า time frame ที่ควรดูเลยก็คือ H1 เวลา engulfing แล้วขึ้นเห็นไหมเวลา engulfing แล้วไปต่อนี่ engulfing แล้วก็ขึ้นต่อเห็นไหมครับ แต่คุณก็เห็นแล้วว่าเฮ้ย H1 ชนะบ่อยเกิดบ่อยวิ่งได้ไกล แล้วถ้าเป็น time frame อื่นล่ะ 30 นาทีเอามาดู 30 นาที ผมขอเคลียร์ทุกอย่างออกไปนะครับ มาดู 30 นาที 30 นาทีก็ได้อยู่นะเนี่ย engulfing ชุดนี้ sideway นิดนึงแต่ก็ขึ้นนะ30 นาทีนี่ engulfing 2 ชุดเลยแล้วก็ค่อยๆลงต่อนะครับ ลงต่อเห็นไหมตรงนี้ไม่ได้ engulfing นะครับ แต่ว่าตรงนี้ engulfing เห็นไหม30 นาที engulfing เสร็จกราฟก็ขึ้นต่อเห็นปะเนี่ยเราก็มาดู time frame ไหน เราก็ไล่ไปเลยว่า time frame ไหนชนะบ่อยอันไหนแพ้บ่อย แต่ส่วนใหญ่ engulfing ผมจะไล่ตั้งแต่ M15 30 H1 ขึ้นมา จะถือว่าค่อนข้างโอเคอย่างเนี้ย อันเนี้ย M15 engulfing เสร็จก็ลงต่อนะครับ ชุดนี้ engulfing เสร็จก็ลงต่อ engulfing เสร็จก็ลงต่อเห็นไหมครับ ฉะนั้นให้เราไปดูเลยว่าวิไอทฤษฎีเนี้ยที่ฉันเรียนมาเนี่ยเทคนิคเนี้ยวิมันชนะมันใช้ได้นะ เวลาเราไปเจอกราฟจริง เวลาเจอกราฟจริงเราเทรดเวลามันเกิดจบแท่งนี้เราก็รู้เลยว่ากราฟมันน่าจะขึ้นต่อถึงมันอาจจะมี sideway หรือย่อนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือวิธีการดู แต่ทีนี้อ่ะ engulfing ใน M1 ใช้ได้ไหมล่ะ ผมบอกเลยว่าไม่ค่อย work ไม่ค่อย work เชื่อไม่ได้อย่างอันนี้อ่ะเราอาจจะเห็นตรงนี้มันขึ้นมานี่โค้ดมันก็ขึ้นอยู่นะ อันนี้มันก็ลงนี่ engulfing เสร็จมันก็ลงนะ แต่มันก็จะมีเห็นไหมครับ บางอันอันเนี้ย engulfing ชุดนี้ ทุกคนเห็นไหม ชุดนี้มันก็ engulf นี่โค้ดแต่มันไม่ลงมันขึ้น เพราะมันอยู่ในเทรนขาโครงสร้างก่อนหน้าส่งมาขึ้น ฉะนั้นผมจะแนะนำว่าให้เราใช้เทคนิคไหนอ่ะควรจะไปดูแต่ละ time frame ด้วยว่า time frame ไหนเนี่ยเกิดขึ้นบ่อยแล้วค่อนข้าง win rate สูงนะครับ อันนี้คือทฤษฎีเนาะอย่างอันนี้ engulfing ใน M1 อ่ะใช้ไม่ค่อยได้ ผมจะเริ่มมอง M15 ถึง H1 แต่จริงๆจะให้น้ำหนักไปที่ 1 ชั่วโมงนั่นแหละก็คือ H1 นั่นแหละครับเนาะอันเนี้ยคือหลักการในการที่คุณไปเรียนอะไรมาก็ตาม คุณควรจะเอามาฝึกหาแบบนี้ว่าเกิดขึ้นบ่อยไหม อันนี้คือเบื้องต้นนะ แต่ถ้าจะให้โปรผมแนะนำว่าให้ทำแบบนี้ครับ ทำกราฟให้เป็นแบบนี้เพื่อที่เราจะไม่รู้ว่า pattern ตอนนั้นกราฟขึ้นหรือลงอยู่ แล้วเรากด replay อันนี้จะต้องเสียเงินในแพ็กเกจขั้นต่ำของ TradingView ขึ้นไปนะครับ เป็นแบบเดือนละ 500 กว่าบาทอะนะครับ หรือถ้ารายปีก็จะถูกหน่อย ให้เราทำแบบนี้แล้วให้เราตัดกราฟนะครับใน time frame สักเอาเท่าไหร่ดีS1 ก็ได้ ให้เราตัดกราฟ แล้วเราก็เลื่อนไป เราตัดปุ๊บ ตัดมาตรงนี้เสร็จเราก็เลื่อนขึ้นมาดู แล้วก็มาทดสอบทฤษฎีที่เราเรียนมาสิว่าเฮ้ยหลักการตรงเนี้ยมันใช้ได้เราใช้ได้เป็นไหม เมื่อเราดูรู้แล้วว่ามันเกิดขึ้นบ่อยอะเราใช้ได้เป็นไหมแล้วเราลองวาง position trade ดู เขาเรียกว่าเป็นการ back test นะครับภาพนี้ผมมองว่าขึ้นต่อ สมมุติว่าผมจะมันมองว่าเป็น engulfing ขึ้นต่อมานะครับ ในเทรนขาขึ้นด้วยอ่ะผมลองมองว่า SL สัก 500 จุดใช้ได้ไหม ขึ้นไหมอ้าวขึ้น ขึ้นไป TP ด้วย TP เสร็จแท่งนี้ engulfing ลงอ่ะผมมองว่าน่าจะลงได้ไหม อาจจะ SL ก็ได้นะอาจจะ SL ก็ได้นะ เพราะว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นแล้วเราจะสวนนะ แต่เกิด engulfing น่าจะลงได้นิดหน่อยหรือเปล่า ไปดูซิชนะไหมลงมานะครับ ก่อนที่จะขึ้นไป SL ลงมาอยู่ ลงมาสักเกือบพันจุดนะแล้วก็ขึ้นไป SL นะครับ SL ประมาณ 500 จุด แบบนี้นะครับคือการ test ว่าสิ่งที่เราเรียนมาเราโอเคไหมนะครับอย่างไม้นี้ทฤษฎีนี้ SL เราก็เลื่อนต่อไปปุ๊บ engulfing ขาลงอ่ะงั้น sell ได้ไหมล่ะ sell ได้ไหมเราก็ sell ตรงนี้ปิดแท่งปุ๊บเราดูว่า SL หรือ TP TP ไม้นี้เห็นไหมครับ TP ประมาณ1,000จุดนะครับใน time frame S1 อันนี้คือการ back test ในเบื้องต้นน่ะเบื้องต้นการหา pattern ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นอ่ะคือการยังไม่ได้ตัดกราฟ แต่อันเนี้ยเราลองมาเรียนด้วยการ back test ออกมาว่าสิ่งที่เราเข้าใจมันสามารถเอาไปใช้จริงเหมือนเราเทรดจริงได้เหมือนเสมือนเราไปซ้อมในการเทรดจริงนะครับ ว่ามันใช้ได้ดีหรือเปล่าอ่ะอันนี้ผมมองว่าน่าจะขึ้นต่อนะจากอะไรจาก engulfing ชุดนี้อ่ะลองดูมันย่อกลับลงมาแล้ว ย่อกลับลงมาแล้ว ผมก็เอา SL สักประมาณ 500 นะครับ แต่ละ time frame จะให้ระยะ SL และระยะ TP ที่ไม่เหมือนกันผมลองดูว่าไม้นี้จะ TP SL อ้าว TP เห็นไหมครับทุกคนโอเคไหมอันเนี้ยถ้าทำได้นะครับ ทุกคนจะเก่งขึ้น คุณเรียนมากี่ทฤษฎีอะแนวรับแนวต้าน SMC RCT ICT RTM Elliott Wave Fibonacci อะไรก็ตามอ่ะให้ทุกคนอ่ะฝึกทีละอันนะ ฝึกทีละอันอ่ะตรงนี้มีแนวรับแนวต้านไหมลองดูซิ แนวรับแนวต้านคืออะไรอ่ะผมทวนให้ก่อนนิดนึงก็คือว่าแนวรับแนวต้านจริงๆอ่ะมันมีหลายรูปแบบนะครับแต่ว่ารูปแบบที่นิยมใช้กันเลยก็คือ สูงสุดต่ำสุด แนวรับแนวต้านเขาเรียกว่า low หรือ high อย่างเงี้ยขึ้นไปน่าจะเด้งลงลงมาน่าจะเด้งขึ้นลองดูซิว่าชุดนี้จะเด้งขึ้นไปไหมถ้าขึ้นไปโดน แนวรับแนวต้านด้านบน น่าจะเด้งลงมาแบบนี้แบบนี้นะครับแนวรับแนวต้านเวลาเข้าปกติก็คือจะเข้าสวนอย่างอันนี้ควรจะเข้า buy ใช่ไหม เราดูว่าขึ้นได้ไหม นะครับตามทฤษฎี ปุ๊บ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 ขึ้นขึ้นโอ้โหกระทุ้งแบบนี้หลายๆรอบผมว่าทะลุลงแน่เลย รอเบรกแล้วเดี๋ยว sell ตามนะครับแต่ว่าก่อนที่จะทะลุลงเห็นไหมครับเด้งไป 1,500 จุดแล้วใน time frame M5 SL ก็ไม่ถึง300ด้วยซ้ำอันนี้นะครับประมาณนี้ ถ้าเบรกลงมาได้ลงมาแล้วขึ้นไป retest ก็น่าจะ sell ลง ลองดูซิ ว่าทฤษฎีนี้ใช้ได้ไหม อุ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมเร็วไปนี่นะครับจุดนี้ที่เบรกลงมาแล้วขึ้นไป retest แล้วลงต่ออันนี้ลักษณะก็คือจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านปกติแนวรับเราจะ buy ขึ้นแต่พอมันกลายมาเป็นแนวต้านปุ๊บเราต้อง sell ลงเห็นไหม เนี่ยคุณไปเรียนอะไรมาก็ตามแล้วเวลาคุณเอามาฝึก backtest อ่ะ มันจะช่วยทำให้คุณอ่ะเข้าใจทฤษฎีนั้น ว่ากราฟในรูปแบบนั้นอ่ะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วสิ่งที่เราเรียนมาเราเข้าใจมันดีมากน้อยแค่ไหนนะครับไปเรียนทุกอย่างมาลองแยกกันพอลองแยกกันเสร็จทุกอย่างเข้าที่ปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าคุณใช้อะไรเป็นบ้าง สมมติใช้ Head and Shoulder เป็นเมื่อกี้มาใช้ Engulfing เป็นมาใช้แนวรับแนวต้านเป็นเอาจริงๆแค่รู้อย่างเดียวอ่ะแค่รู้ทฤษฎีเดียวนะคุณก็เทรดทำกำไรได้แล้วใช้การ Money Management เข้ามาช่วยแต่ต้องเข้าใจว่า Win Rate แต่ละ Time Frame ที่คุณเทรดอ่ะมันทำได้เขาเรียกว่า ดีมากน้อยแค่ไหนสถิติต้องมีสถิติตัวเองนะครับแต่การค้นหา pattern แบบนี้มันจะทำให้คุณสามารถเก่งได้ด้วยตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องจำเป็นต้องเข้าตามซิกใคร นะครับ อันนี้คือแนวคิดหรือ mindset หนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนมีไม่ว่าคุณจะเรียนอะไรกับผมหรือคุณจะไปเรียนพิเศษ เรียนเองเรียนส่วนตัวเรียนคอร์สไหนไปเรียนฟรีหรือเสียเงินก็ตามสุดท้ายคุณต้องเอาความรู้ที่คุณมีตรงนั้นน่ะมาทำการย้อนหลัง backtest ไม่ว่าจะทั้งตัดกราฟตัดกราฟได้จะดีมากแต่ถ้าตัดกราฟไม่ได้ไปหาว่าเกิดขึ้นบ่อยมากน้อยแค่ไหนไปหาตรงนั้นก็ได้แล้วก็ แล้วก็ รวบรวมมาเป็น setup ของตัวเองว่าฉันใช้อะไรเป็นบ้าง แค่นี้เองครับ อันนี้คือ mindset หนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนยึดติดนะครับ โอเค เรื่องนี้ผมเคลียร์ประมาณนี้ ใครได้เรียนรู้อะไรวันนี้ ใครได้เรียนรู้อะไรบ้าง ในเรื่องของ การหา setup ในสิ่งที่เราไปเรียนมาแล้วเราเข้าใจไม่เข้าใจ เพราะถ้าคุณไม่ทำอันนี้นะ แล้วคุณมารอกราฟเกิดจริงนะครับ มันช้ามาก มันช้ามาก อย่างผมแบบ โหมานั่ง forward test เอามาเทรดจริงๆ กว่าจะเกิด pattern กว่าจะดูความเข้าใจตัวเองก็อาจจะยังไม่เข้าใจ อย่างเงี้ย มันช้า ฉะนั้นการไปตัดกราฟ back test หรือการมานั่งดูกราฟย้อนหลังว่าสิ่งที่เราเรียนมามันเกิดขึ้นบ่อยไหม เกิดใน time frame ไหนบ้าง มีวิ่ง time frame S1 วิ่งได้ประมาณกี่จุด SL ควรเท่าไหร่ หรือ time frame day วิ่งได้กี่จุด time frame 1 นาที เกิดบ่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันเนี้ยคุณควรจะทำอ่ะ topic แรก อันนี้เป็น topic ที่สำคัญนะครับ ใคร get ตรงนี้บ้างพิมพ์ 999 ให้หน่อย นะครับ ใคร get ตรงนี้พิมพ์ 999 ให้หน่อย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมอะ อยากให้ทุกคนทำนะครับ โอเค พี่น้ำพึ่งบอกว่าก่อนหน้านี้ยอมแพ้ค่ะ เลยห่างเทรดไปหลายเดือนมากๆ ตอนนี้เคลียร์ใจและพร้อมรับสิ่งใหม่ๆโอเค เดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องนี้ต่อนะครับ แล้วก็ พี่ต้อมบอกว่า จำเป็นต้องเน้นหากราฟที่รู้ว่ามีโอกาสแพ้บ่อยมา backtest ไหมครับ ครับที่มีโอกาส backtest บ่อย ผมไม่ค่อยเคลียร์กับคำถามนี้เนาะแต่เท่าที่ดูก็คือเราจำเป็นต้องไปหาช่วงกราฟที่มีโอกาสแพ้บ่อย คือเวลาที่ผม เวลาที่เราไปหากราฟมา test อ่ะผมไม่อยากให้ไป เปิดกราฟให้เห็นว่ามันกำลังขึ้นกำลังลงแล้วทฤษฎีนี้ มันจะอยู่ยังไงผมอยากให้ทุกคนทำแบบนี้นะครับก็คือเลื่อนกราฟเป็นเส้นตรงไปเลย แล้วไปย้อนเอา แบบนี้เราจะไม่รู้เลยว่าเอ้ยช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ย้อนไปเลยนะครับ แต่ทีนี้เวลาจะย้อนแล้วตัดกราฟได้ไกลมันก็ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่คุณใช้ใน Trading View เนาะ สมมุติว่าผมตัดมาเนี่ยผมไม่รู้ว่ากราฟตรงนี้เป็นอะไรปุ๊บ แล้วผมจะมาดูซิว่า ตัว engulfing ที่ผมฝึกเนี่ย มันจะชนะบ่อยไหมในกราฟช่วงนี้อ่ะ มันจะชนะบ่อยไหมผมไม่รู้เลยว่ากราฟตรงนี้มันจะชนะหรือแพ้บ่อยเพราะว่าผมใช้วิธีนี้ตัดเป็นการซูมกราฟมาคือเราไม่เข้าข้างตัวเองอ่ะถ้าเราไม่ตัดกราฟนะเราก็จะมาแบบ ถ้าเป็นทฤษฎี เล่นสวนเรามาชนะในช่วงที่เป็น sideway แต่ถ้าเป็นแบบว่าเล่น breakout เราจะชนะในช่วงเทรนสรุปว่า มันไม่ได้ช่วยให้เราเก่งขึ้นเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่ากราฟมันจะเกิดอะไรขึ้น สมมุติว่าตรงนี้นะผมเอาหลุดมาเสร็จ หลุดมาออกมาเสร็จแล้วมาดู engulfing นะ ชุดนี้ engulfing มา 2 รอบแล้ว ดูซิว่าถ้า sell ตามชุดนี้มาหา demand นี้จะชนะหรือแพ้ใช้ SL สัก 300 ชนะหรือแพ้ใน time frame H1 เนาะ ปุ๊บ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 แพ้อ่ะ แค่นี้เอง เราก็รู้แล้วว่า อ๋อ จังหวะที่มันไม่ไปมันอาจจะนี่ไงแท่งต่อมามัน engulfing กลับมา ตรงนี้อาจจะไปติด FVG ไม่มีบล็อกหรือมีอะไรก็ตาม แล้วมันก็ทำให้มันเด้งกลับขึ้นไป แบบนี้ หรือว่าอันนี้เราใช้ trend line มาใช้ trend line มาเรารู้แล้วตรงนี้ปุ๊บโดน trend line น่าจะเด้งลง เราก็ sell ได้ไหม แต่ตอนนี้ก็กราฟออกข้างเนาะสมมุติว่าเราใช้ trend line มาดูซิโดนจุดนี้จะลงไหม นะครับ ก็ลงนิดนึงแต่ว่า ลงไป TP แต่ติด แนวรับแค่นี้เองเราก็รู้แล้วว่าสิ่งที่เราเรียนมา มันใช้ได้ใช้ไม่ได้ตรงนี้ขึ้นไปไกลหน่อย อาจจะด้วยเหตุผลอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน แต่ว่าถามว่าลงไหมลง แต่อาจจะโดน SL ก่อนลงหรือเปล่า เพราะกราฟมีแนวต้านอยู่ด้านบนแล้ว sideway ก่อน อะไรประมาณนี้ ฉะนั้นสิ่งที่พี่ทอมถามมาผมจริง ๆ ผมคิดว่า ไม่ต้องไปหาให้เราสุ่มกราฟเอาครับ ไม่ต้องไปหาให้เราสุ่มกราฟเอา พี่แสนนะครับพอดีผมคุยกับน้องคิวแล้ว เดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวเราส่วนตัวกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดียินดีที่ได้รู้จักครับ ผมก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านเทรดเดอร์เนาะ สำหรับ อันนี้คำถามพี่ทอมนะครับ แปลว่าอะไร เราไม่จำเป็นต้องไปหาว่ากราฟช่วงนี้ชนะหรือแพ้บ่อย แต่สิ่งที่เราต้องไปหาคือไอสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยใน time frame นี้เกิดขึ้นบ่อยไหม แล้วใน time frame นี้เกิดเสร็จเรา backtest เราเข้าใจมาเนี่ย win rate มันชนะเยอะหรือแพ้มากกว่า ถ้ามันแพ้เราอาจจะต้องมาดูว่า อ๋อ ลักษณะกราฟแบบนี้มันแพ้บ่อย เราก็หลีกเลี่ยง ลักษณะกราฟที่ชนะบ่อยเป็นทรงนี้ เราก็อาจจะรอ confirm ให้ชัดเจนแล้วเราค่อยเข้าด้วยเทคนิคนั้น นะครับ อันนี้วิธีการ